สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาทำงานบ้านกันเนาะ ค่ะ วันนี้รู้สึกสบายแล้วเพื่อนๆค่ะเนาะเช้าออกกำลังกาย ออกก็ได้ประมาณ 20 นาที คือยังไม่อยากออกรุนแรงเนาะเพราะว่า คือเหมือนยังเหนื่อยๆแล้วก็ยังนั่นๆอยู่ แต่ก็พอออกขึ้น มันเหมือนหายใจโล่งเพื่อนๆค่ะเนาะ ฉะนั้นการออกกำลังกายดีที่สุด นะคะเพื่อนๆก็เนาะ ออกท่าอะไรก็ได้ที่เรา หาเรียนรู้นะคะเพื่อนๆเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เนาะ นี่ออกในห้องนะเพราะว่าก่อนจะลุกออกจากที่นอนก็คือ จะ หาท่าบริหารที่มันแบบ มันเหมาะสำหรับเราเนาะไม่ให้มัน รุนแรงมากนะคะเพื่อนเพราะว่าการที่เรา เนาะเป็น เนี่ยถ้าเรา หาท่าบริหารที่มัน ทำให้เรา อย่างรุนแรงมากอะไรร่างกายเราก็จะนั่นไม่ได้เนาะนี่ก็คือจะนั่นเบาๆ วันนี้รู้สึกดีค่ะ ก็เลยต้องลุกมาทำงานบ้านหน่อยนึงเพราะว่า ไม่ค่อยสบายเนาะไม่ได้ทำอะไรเลยอะ คือไลฟ์ก็ไม่ได้ไลฟ์ แต่เมื่อวานก็เอานิดนึงถ้าไม่ไลฟ์เลยก็เหมือนเรา นั่นเนาะไม่ได้ผลงานส่งพี่ยู ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่มาให้กำลังใจมาพูดคุยทักทายกันได้ ไม่ว่าในคลิปหรือในไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย ในไลฟ์สด เดี๋ยวสักพักจะไลฟ์สดค่ะเพื่อนๆค่ะเพราะว่า จะได้ทำงานส่งพี่ยูแล้ววันนี้ว่าจะจอดนานนิดนึง ขอกำลังใจด้วยนะเพื่อนๆค่ะเนาะขอกำลังใจด้วย เพราะว่าเรา นั่น อาจจะคุยบ้างจอดบ้างนะคะเพื่อนๆก็ขอบคุณเนาะขอบคุณมากๆที่เพื่อนๆไม่ทิ้งกัน ว่าจะหาไอ้นั้นมันนั่นนกเพื่อนๆเอ้ยนกเต็มเลย แล้วก็มันชอบมาเกาะอยู่ตรงไอ้เนี้ย ตามโต๊ะตามอะไรอะ ตาม แล้วมันไม่ นั่นเปล่าด้วยเนาะขี้ใส่ด้วย เหลือเกิน ขอบคุณนะคะเพื่อนๆค่ะเนาะ ก็ เนาะ คือออกกำลังกายนี่เคยไปเรียนโยคะมาเพื่อนๆเหมือนใช้ท่าผสมเนาะระหว่างโยคะกับการออกกำลังกายทั่วไป เพราะว่ามันนั่นเนาะ อย่างโยคะเขาจะทำตัวให้อ่อนไง เราคงทำตัวอ่อนอย่างโยคะไม่ได้แล้วเพราะว่าเราอายุมาก กระดูกเรามันแข็งเนาะโยคะนี่ต้องเริ่มตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่ยังอายุยังน้อยๆเพราะว่ามันเนาะมันเหมือนแบบว่าการเล่นโยคะ จะต้องตัวอ่อนแล้วก็ กระดูกเราจะต้องสัมพันธ์คือเวลาท่าของเขาอะ เหมือนบางครั้งเนาะเรานั่นแต่เราเนี่ยอายุมากแล้วเราก็ ต้องใช้วิธีผสมผสานเพราะว่ากระดูกเราเนาะ เหมือนกระดูกเราแข็งแล้วอะ ก็เพื่อนก็ลองดูนะคะ สุขภาพไม่มีขายค่ะนอกจากตัวเราเอง ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณเพื่อนๆที่มาดูคลิปมากดไลค์ให้ แล้วก็มาพูดคุยทักทายเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย